โอเคแฮปปี้เบิร์เดย์ทูมีนะคะ <Yeah. S 1> ทุกคนกองจะไม่ <birthday S 1> ค่อยโตอแฮปปี้เบิร์เดย์ทูมีเดี๋ยวเดี๋ยวลองตกข้างล่างนิดนึ่งห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดปีแล้วตอนนี้ก็เลยวันนี้ก็มีของฝัน,นเล็กๆนะ้อยๆจากคุณสามี <c oughs> ของฝันกำลังเดินทางมาแล้วก็วันนี้ก็เลยมาฉลองเค,ค้กกันนิดหน่อยทำกันเองกินกันเองเนาะ โอเคกดสาธุสาธุสาธุตาธุาท,ทีนี้ก็กินได้มามามารับประทานด้วยกันนะคะทุกคนมามาคัม <c oughs> มิงงม่งคัมมิ่งมาบักคัมมิ่งคัมมิ่ง อันนี้ก็จะตัดเค้กแล้วนะคะเดี๋ยวนี่บกุกครีมเว้ยคนจะกินกระบุนไม่หยุดไม่ย่อนคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลเขาบอกเอาล่ะทีนี้เราก็จะ เด็กซ้อมตุลาเด็กซ้อมตุลาเดียนอัลจัสอ๋อ่แต่เป็นขนมปังเนาะขนมปังหวยอ๋อหยเด็ด้วยโอ้เสด็กซ้อมตุลาอ๋อซันตาล่าโอเคด่ะานีแว็กแทกนะคะด่านีแว็กแทกตูซ้อมปองลินเดอร์ใช่ฮะตูซ้อมปองเอเ จัดเองกินเองสบายๆนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้ไปที่ไหนวันนี้ก็จัดกันอท,ที่บ้านทำงานเสร็จก็เลยมาทานอาหารกันแล้วก็เออจัดเค้กซะหน่อยนึงในวันเกิดของตัวเองเนาะมันก็ไม่ต้องอะไรม,ไม,มากมายมากมายของฝันเดี๋ยวตามมาทีหลังตอนนี้ก็มากินเค,ค้กกันก่อนจ้า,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 าะจะมามาตอไหร่จะมามาตไหร่เนาะ เดี๋ยวมามาตัดรับประทานด้วยกันค่ะทุกคนนะคะของคุณสามีก็เรียบร้อยยาม่ยามิาม,าม,มามารับประทานด้วยกันจ้ะยามียามีอืมกระบอสแก่บบง อร่อยครับทุกคนอร่อยอร่อยอร่อยถ่าน่งรู้สึกว่าจะไกลมองกล้องไม่สุชาติเดี๋ยวเดี๋ยวหงายกล้องขึ้นนิดนึงนะครับแคนตีคูซีเวยแมตนองสาวามิลโอเคไอซี่จะเป็นก็มอง บออบูเบอรี euh, ่อ่ะบูเบอรี่ลูปใหญ่มากเลยค่ะเดี๋ยวเดี <can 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 ๋ยวเห็นจะสีเห็นจะครีมเนาะบูเบอรี่ค่ะ เสร็จงานแล้วเราก็มานั่งรับประทานด้วยกันอยู่บ้านวันนี้ไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้มีโปรแกรมที่จะไปงานของสามีเพื่อนเขาอายุ60ปีเขาจัดงานคบอายุ60ปีนะชองเตชองเตเทลีไม่ชับเป๊ะเราเป็นไวายแดง เดื่ยเพื่อเป็นพิธีเขานิดหน่อย okay. <All> right. บบบนี้เมืองน,นี้วายแดงของเขาก็แบ,บปราบเวลาเราจัดงานจัดอะไรก็ต้องวายแดงหรือไม่ก็แชมเปญแต่ถ้าแชมเปญอ่ะแอดตุมบองจะไม่ค่อยจะ ตอบรับกับล้ำไส้เท่าไหร่เวลาดื่มแชมเปญเยอะๆแล้วก็จะปวดท้องก็เลยต้องเป็นวัยแดงง่ายกว่าตอนนี้ก็ทานกันไปคุยกันไปนะคะแล้วเดี๋ยวแอสมปองจะขออนุญาตลงเนาะเอาสักแค่เอ๊กขออนุญาตจบไว้แค่5นาทีตรงนี้เนาะโอเคนะคะทุกคน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลฟ์ทุกกำลังแรงใจทุกคำอวยพรจะมาหน้ามามาทีหน้ามาทั้งมาก่อนหรือมาทีหลังโอดพูดไม่ถูกก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกๆคนนะคะและขอให้คำอวยพรทุกคำอวยพรท่านหมดกับคืนสู่ผู้ที่ให้มาทั้งหมดนาคาบายๆนะคะ